สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนครับวันนี้ เรามาดูว่าหนอนนะครับหนอนที่เจาะ เม็ดกินเม็ดทุเรียนกับกินเนื้อทุเรียนครับมี2ชนิดนะครับ ชนิดแรก ที่เราเห็นทั่วไปจะมาเจาะแถวร่องพูจะมาเจาะข้างหนามนะครับเป็นแผลเป็นหนอนนะให้เห็นว่าเป็นหนอน แต่ชนิดที่กินเม็ดในครับตรงนี้จะไม่มีให้เห็นเลยครับ จะไม่มีร่องรอยให้เราเห็นว่า กินเนื้อกินเปลือกครับ เขาเรียกว่าหนอนใต้นะครับ ที่ชาวบ้านเรียกทั่วไป ที่เรียกกันทั่วไปว่าหนอนใต้แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนอนประเทศไทยครับมันมีทุกภาคเลยครับนะหนอนเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการไม่ได้ดูแลรักษาไม่ได้ฉีดยาป้องกันนะครับอันนี้เกิดได้เป็นหนอนนะครับ เดี๋ยวมาผ่าดูกันนะครับว่า เป็นจริงอย่างที่ผมว่าหรือไม่หนอนนี่กินเฉพาะเม็ดนะครับเนื้อจะไม่ค่อยกินกินเม็ดอย่างเดียวนะ แต่ถ้าหนอนที่เจาะอย่างที่ผมพูดไปแล้วอย่างนี้ครับจะกินทั้งเนื้อกินทั้งเปลือก นะเม็ดจะไม่กิน นะครับ เดี๋ยวเรามาผ่าดูกันครับ ไม่เห็นนะครับไม่มีร่องรอย ว่ามีรอยหนอนทำลายนะครับ อันที่ดำๆนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่นะครับนี่ปกติไอ้เพลี้ยครับเพลี้ย เดี๋ยวผ่ากันดูครับ ไม่มีแผลนะครับไม่มีแผลเดี๋ยวผ่าไอ้ตรงนี้เลยนะ อันที่ดำๆนี่ก่อนนะครับที่มองเห็นว่าดำไอ้ตรงนี้ครับที่ดำตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ปกติครับปกติ เหลืองสวยปกตินะครับไม่มี หนอนเดี๋ยวเรามาผ่าพูหนอนกันนะครับผ่าพูหนอนกันนะครับ นี่ไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันให้ชัดๆว่าหนอนที่กิน เม็ดนะครับหนอนนี่หนอนกินเม็ด เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที คราวนี้เรามาดูกันให้ชัดๆว่าหนอนมันเข้ามาทางไหนนะครับ พูนี้เปิดพูนี้ ให้ออกไปก่อนเปิดพูแล้วครับ มันได้เห็นว่าหนอนเข้าไปทางไหนครับ เนื้อสวยงามแต่ไม่สวยก็มีหนอนนะครับที่มีหนอนอยู่ นะครับ นี่คือหนอนที่รู้ครับท่านดูนะตัวใหญ่เบ้งอันนี้กินเม็ดอย่างเดียวนะครับเนื้อไม่กินนะครับเนื้อไม่กิน ลักษณะหนอนนี้ หนอนใต้เรียกว่าหนอนใต้นะครับหรือว่าหนอนทั่วไปเนี่ยครับ เราผ่าหาดูตัวนะครับว่ายังอยู่หรือไม่ มันต้องพิสูจน์กันครับมันต้องพิสูจน์กัน โอ้โหกินเม็ดอย่างเดียวครับอันนี้ เมล็ดนะครับในกินแล้วมันถ่ายออกมาเป็นขี้ออกมานี่ไม่ใช่เนื้อนะครับ ไม่ใช่เนื้อทุเรียนนะครับอย่างนี้ครับเมล็ดทุเรียนครับดูนะกินหมดเลยนะครับ กินหมดแล้วครับ เราจะหาตัวว่าตัวนี้ยังอยู่เปล่านะครับ หนอนกินเม็ดครับกินเม็ดทุเรียน ไม่กินเนื้อหนอนนี้ไม่กิน ต้องพิสูจน์ครับหาหลักฐาน กินแล้วไปแล้วครับ ไม่มีตัวแล้วครับ นะกินแล้วไปแล้ว ไม่ทราบว่าไปตอนไหนช่วงไหนนะครับแต่ก็มีรูอยู่ เห็นไหมครับ ไม่มีตัวนะครับ หนอนกินเมล็ดครับหนอนใต้นะครับที่กิน เมล็ดทุเรียนไม่ใช่หนอนเจาะกินเนื้อแล้วก็กินผิวไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นหนอนทาง มันเข้าตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับไม่มีรูแต่มันมีรูข้างในนะครับ ครับ ดูครับ นี่ดูลักษณะที่เข้ามานานแล้วนะครับเข้ามานานแล้วนะครับอันนี้ เราดูลักษณะ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ไม่กินครับหนอนชนิดนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูที่หนอนที่กินเปลือกและกินเนื้อครับ แถวบ้านเรานะครับ อ๋อนี่ครับรูมันรูมันอันนี้รูมองเห็นรูนะครับเห็นไหมทะลุออกทางโน้นเลยนะครับ เราจะเห็นรูอยู่นะครับ ไม่มีอาการให้เห็นเลยครับเห็นนะครับ เข้าทางนี้นะครับเอาเห็นนะครับจะมีรูทางนี้อยู่ นะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ หนอนที่กินผิวแล้วก็กินเนื้อนะครับหนอนชนิดนี้กินเมล็ดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีตัวนะครับ ครับผมอันนี้น่ากลัวครับหนอนนี้นะครับอันตรายมากนะครับเพราะเรามองไม่เห็นถ้าเราส่องไปออกไปต่างประเทศจะทำให้ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยไม่ดีนะครับเพราะว่ามีโรคและแมลงติดไปนะครับ ผู้นี้ก็ผ่าดูอีกทีนะครับ ไม่กินนะครับไม่กิน เนื้อยังปกติ หาอีกหนอนอีกสักตัวครับ มันก็แปลกนะครับ ไม่มีนะครับ เนื้อเป็นปกติ สุกด้วยนะครับ ก็สรุปว่าหนอนมี2ชนิดนะครับพันชนิดที่กิน เม็ดในทุเรียนอย่างเดียว และอีกชนิดหนึ่งกินเนื้อทุเรียนอย่างเดียวนะครับกินเนื้อและกินเปลือกนะครับ ชนิดที่กิน เนื้อทุเรียนนะครับจะมีร่องรอยตำหนิให้มองให้เห็น อย่างนี้นะครับ จะมีตำหนิให้เห็นข้างลูกแต่ว่าถ้าที่ กินเม็ดอย่างเดียวจะไม่มีรอยครับลูกจะใสสะอาดเลยนะครับจะมองดูยากนะไม่มีตำหนิให้เห็นเลย นะครับ ก็สรุปง่ายๆว่ามี2ชนิดนะครับ ขอบคุณครับ จากน้องๆที่หลายท่านถามมานะครับ เม็ดยังปกติเนื้อยังปกติครับ ผิวเสียหายเนื้อเสียหายนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ หนอนที่กินเนื้อทุเรียน จะมีแผลให้เห็น นะครับตัวหนอน แต่ถ้าตัวหนอนที่ กินเนื้อครับที่กินเนื้อหัวจะแดงนะครับหัวหนอนเนี่ยตัวหัวจะแดงหัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับอันนี้ตัวเล็ก ครับ นี่หนอนกินเนื้อ ทุเรียนนะครับกินเนื้อกินผิวทุเรียน ครับผม หลังจากที่เราดูหนอนกินเมล็ดนะครับมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูหนอนที่กินเนื้อหนอนนี้ไม่กินเมล็ดนะครับเดี๋ยวเราผ่ากันนะครับดูครับ หนอนมีสองชนิดนะครับพันธุ์ที่กินเนื้อกินเปลือก แล้วก็ ไม่กินเมล็ดนะครับมีสองอย่างนะครับ นี่ครับ หนอนนี้กินแต่เนื้ออย่างเดียวก็ท่านเห็นตัวหนอนไหมครับเห็นไหมครับนี่หนอนเห็นไหม ครับ นะครับเนี่ยตัวหนอนที่กินอันนี้กินเนื้อกินเปลือกนะครับ แต่ไม่กินเมล็ดหนอนนี้นะครับ หนอนมีสองชนิดครับ นะครับบินกระเดวกระเดวเลยเนี่ยหนอนนี้นะครับ จะกินแต่เนื้อกับเปลือกนะครับส่วนมากส่วนใหญ่แล้วจะกินเนื้อถ้าเป็นหนอนที่กินเมล็ดมันจะวิ่งเข้าไปหากินเมล็ดอย่างที่ผมผ่าให้ดูเมื่อกี้นะครับแต่ตัวนั้นน่ะมันไปแล้วนะมันไปแล้วมันออกไปแล้วอันนี้คือหนอนที่ กินเนื้อกินเปลือกนะครับจะอยู่ตรงนี้ เลยเราจะเห็นว่า ทุกลูกนะครับจะมีสีแบบนี้นะครับอยู่ร่องภูเราร่องหนามจะเห็นแต่หนอนที่กินเมล็ดเราจะมองไม่เห็นว่า มีตำหนิให้เห็นเลยนะครับไม่มองเห็นเลยนะครับ แต่อันนี้เรามองเห็นไอ้หนอนที่กินเนื้อนะครับ กินเนื้อกินเปลือกนะครับ หนอนมีสองชนิดนะอ่านดูนะ หนอนกินเนื้อนะครับ เดี๋ยวผ่าผู้อื่นด้วยเผื่อว่ามีอีกตัวเราผ่าผู้อื่นด้วยนะครับเผื่อว่ามี หากันเรามาพิสูจน์กันนะครับว่า หนอนนี่มีสองชนิดจริงหรือไม่นะ นี่ครับ เม็ดยังปกตินะครับเห็นไหมเม็ดยังอยู่เป็นปกตินะครับ เม็ดยังอยู่เป็นปกติ อันนี้ก็กินแล้วนะครับเรามาดูที่เม็ดกัน อันนี้พอเจาะมาพอมาถึงเม็ดพอมาเจาะ เจาะมาถึงเม็ด นะครับ พอเจาะมาถึงเม็ดเนี่ยถอยแล้วครับแผลหายแล้วนะถ้ากินเม็ดก็ต้องเจาะเข้าไปหาเม็ดนะครับ นะพอถึงเม็ดก็หยุดนะ ดำ ไม่เข้าแล้วนะ พอเจาะมาถึงเม็ดไม่กินเม็ดนะครับเม็ดยังอยู่ปกตินะครับ เม็ดยังอยู่ปกตินะครับดูเราผ่าดูเม็ดด้วยนะ นี่หนอนกิน เนื้อครับไม่กินเม็ด ดูผู้อื่นอีกนะดูผู้อื่นอีก มันต้องพิสูจน์ให้ชัดว่ามัน กินเม็ดจริงหรือไม่นะครับไม่กินนะครับ นี่ก็ไม่มีเม็ดยังปกติครับ เม็ดยังเป็นปกติครับ ผ่าลูกนี้เสร็จเดี๋ยวว่าผ่าลูกนี้ดูอีกลูกนะครับเรามาผ่าลูกนี้ดูกันอีกลูก อันนี้มีตรงนี้มีรอยให้เห็นว่ามีรอยหนอนนะครับ พอมาถึง เนื้อนะครับ เนื้อจะแห้ง ตรงนี้จะแห้งครับ เราผ่าไปถึงให้ดูเม็ดนะนี่มาถึงเนื้อนะครับ ผ่าให้ดูเม็ดเลยครับพอมาถึงเม็ดจะถอยแล้วครับไม่เอาแล้วนะ ไม่กิน แห้งเป็นปกตินะครับ หนอนไม่กินเม็ดนะครับ หยุดเลยครับพอมาถึงเม็ดนะครับ หนอนกินเม็ดกับหนอนกินเนื้อนะครับแตกต่างกันนะครับ